วันนี้มาพร้อมลูกสาวคนสวยเนาะ แม่กำลังใส่ชุดนอน ขออภัยในความไม่สุภาพ อาบน้ำแล้วก็ยังมากิน <laughs> แล้วทำไมหนูไม่กินล่ะหนูนั่งจ้องแม่ทำไม กินดิ วันนี้เราไม่ต้องใช้มือ เหยียบเข้ามาหาแม่หน่อยดิ
พ่อแม่ พ่อแม่อาบน้ำ
อะไรอะ อะไร
ขวดป๊าป๊า ลูกชิ้นอะไรแม่
ปลาเปล่า
น้องงอนแม่
งอนทำไมอะครับ อร่อยอยู่นะเนาะ
อร่อย
อันนี้เหมือนยังผักกาดอะไรนะผักอะไร
วันนี้แม่ได้ไปสวนมาไหม ไปปลูกอะไรเพิ่ม
ปลูกทุกอย่าง
เจเจด
อืม ไม่มีละ
น้องชายหมด
เสียดาย
เสียดายอะไรนะผัก
เสียดายผัก ป๊าป๊านั่งกินข้าวคนเดียว
ใครบอกนั่งกินกับลูก อร่อยไหมแม่
ป๊าป๊านั่งกินกับหมา
ไม่ทำไม่ทำกับข้าวให้ป๊าป๊าชิม อี พี สามแล้วเหรอ
ยัง เอาไว้ก่อน เอาช้อนกับป๊ามาให้แม่นะ อืม
ช้อนทอง
ช้อนทองแต่ว่าซ่อมเงินนี่นะ เหยียบมาหาแม่สิ อืม ต้นแขนยิ่งใหญ่ๆอยู่ อ้วนเพราะน้ำเกลือนะคะทุกคน แม่ตอนแรกผอมนิดเดียวเอง
แม่ก็ลง ลงไอ้นี่ให้ เอฟ ซี เอฟ ซี แม่ดูบ้างสิ
ทำไม
ตอนที่แม่ผอมๆอ่ะ
หรอ
อืม เปรียบเทียบกันไง ทำคลิป
ตอนป่วยกับไม่ป่วยใช่ไหม
ใช่
ยังกินไม่เสร็จเหรอ
กินไหมครับ
หาเรื่องงอนแม่ทุกวัน
อืม กินสองคนแม่ลูกเนี่ยคือไม่ได้ใช่ไม่ใช่จานใหญ่ๆเลยเอ้ยจานเล็กๆนะ
อันนี้น่าจะไม่ใช่จานแล้ว
อะไรหรอก กินกับแม่เหรอ อะไร
น้องทำอะไร
กินไม่เคยเบื่อนะขนมจีน
ดู
อืม น้ำยาป่า ลูกชิ้นปลา มีอาตีน้อยคอยป่วน อืมทำแล้วโทรศัพท์แม่จะร้อน
อาติขี้งอน
มันเผ็ดมาก ป๊าป๊าเอาน้ำออกจากรถฟอร์จูเนอร์ยัง อีกแพ็คหนึ่ง
เดี๋ยวไปเอาน้ำแป๊บนึง
อืม
โอ้ยเจ็บขา
ห้านาทีแล้วเนี่ย
อยู่ได้แล้วมั้ง
อ่ะเดี๋ยวมา
โอ้ยอยู่เป็นเนี่ย
ไม่เป็นไรหรอก อืม เมื่อกี้พี่แจน คนนี้ เจเจ
โอ้ย
อาตีน้อย
ฮะ
ชื่อชื่อแก
ไปแล้วค่ะ